วันนี้มาเอาใจสายรองท็อปกันค่ะ ออกรถ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มาพร้อมล้อ Lenso เซตเต็มแล้วก็ไม่พอค่ะ มีสเกิร์ต CARTO ด้วย เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าหล่อแค่ไหนไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะ ตอนนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะ มาจัดโปรพิเศษให้กับลูกค้าเนาะอย่างที่บีมบอกไปเมื่อต้นคลิปเลยค่ะ ออกรถ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ได้แบบคันนี้ทั้งหมดเลยค่ะ มีทั้งล้อแม็กในส่วนของ Lenso นะพี่ แล้วก็เซ็ตสเกิร์ตเซตเต็มแบรนด์ CARTO ในส่วนของ EM Sport นั่นเองค่ะ เดี๋ยวบีมพามาชมนะคะ ว่าคันนี้จะหล่อลงตัวมากแค่ไหนมาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวบีมขอเริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ของ CARTO เนี่ยปกติที่พี่ๆเห็นกันเนี่ยจะมีตัดเป็นคลิปแดงเนาะจะมีสีแดงเนี่ยเข้ามาที่ตัวรถกันนิดนึง แต่คันนี้พี่ต้องบอกว่าเป็นสีเทาดำที่ดุจริงๆ บีมเคยแต่งแบบนี้มาคันหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ล้อตัว Lenso ค่ะ คันนี้บีมเลยอยากจะจัดโปรพิเศษในส่วนของช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้กับพี่ๆจริงๆค่ะ ในส่วนของคันนี้จะเป็นสีเทาดำก็คือตัวสีเทาไอเบิร์กนะคะ ลูกค้าเนี่ย request มาเลยค่ะ ว่าอยากจะตัดในส่วนของสีแดงออกให้หมดบีมก็จัดการให้ ตรงนี้สั่งทำให้กับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นเป็น EM Sport มีไฟวิ่งที่ด้านข้างเป็นตัว L แบบนี้นะคะ กรณีที่เราตบไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยจะขึ้นไฟแบบนี้เลยให้กับพี่ๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าพอเป็นรถสีนี้พี่แล้วแต่งดุๆเนี่ยมันเข้ากันจริงๆ ในส่วนของเซตนี้น่าจะเป็นเซตเต็มนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยชิ้นงานก็ค่อนข้างใหญ่เนาะอย่างที่พี่ๆเคยเห็นเลยว่าของตัว CARTO อี เอ็ม เนี่ยชิ้นงานเขาจะเกือบถึงกันชนด้านหน้าทั้งหมดนะคะ สายที่ชอบไซส์ใหญ่เนี่ยก็แนะนำเลย มาพร้อมในส่วนของกระจังหน้าด้านนี้ ก็จะคุมโทนเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ คลิปที่มีคลิปแดงตรงด้านนี้พี่ก็จะตัดออกทั้งหมด สวยๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยแต่งตามของตัวคันที่บีมส่งมอบก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าชอบ แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนลายล้อแม็กก็จัดการให้ทั้งหมด มาพร้อมตัวโลโก้ฝากระโปรงเหมือนเดิมเลย ตรงนี้ก็มีมาให้นะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่ชอบโลโก้ฝากระโปรงเนี่ยก็แจ้งกับน้องบีมได้นะ ว่าไม่อยากติดตั้งบีมก็ดูแลให้หมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาที่ไฮไลท์ของเรากันในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างค่ะล้อแม็กตรงนี้นะพี่จะเป็นล้อแม็ก Lenso ค่ะ Lenso เนี่ยขึ้นชื่อความสวยงามอยู่แล้ว แล้วก็สีตรงนี้พี่เขาจะเป็นสีดำเงานะคะ รุ่นเนี่ยของเขาจะเป็นรุ่นตัว เอ็ม เอ็กซ์ Marvel รุ่นนี้ฮิตกันมากนะ พอใส่แล้วมันดูคล้ายๆแนว all terrain นิดนึง แต่ว่าไม่ใช่นะคะ แล้วก็รัดด้วยยางเดิมของตัวรุ่น Elegant ค่ะ Elegant เนี่ยเขาจะเป็นยาง Bridgestone ขอบ สิบแปด อยู่แล้วล้อคันนี้ก็จะเป็น สิบแปด เลยนะคะ สวยงามลงตัวจริงๆน็อตเนี่ยบีมก็เชียร์ลูกค้าให้เป็นน็อตเดิมพี่ เพราะว่า พอใส่น็อตที่เป็นสีดำเนี่ยมันดูมืดไปแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่บีมก็เลยแนะนำให้ใช้เป็นน็อตเดิมของตัวรถ Isuzu ของเขาอยู่แล้ว เพราะมันมีความแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วย แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะได้เป็นสีดำอย่างเงี้ยก็จัดการให้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ โอเค เดี๋ยวเราถัดมาที่ด้านข้างตัวรถกันบ้าง บีมชอบด้านข้างคันนี้มากเลยนะ เพราะมันดูคุมโทนกันไปหมดเลยนะคะ ลูกค้าบีมเนี่ยคือคิดหมดเลยว่าอยากจะแต่งโทนไหนอะไรยังไงเนี่ย ตรงเนี้ยคือชอบเพราะว่าด้านข้างมันดูสบายตา แล้วก็ดูคลีนด้วยแล้วก็ดูดุด้วยนะคะ ในส่วนของตัวกาบประตูเนี่ยพี่ดูคือตัดสีแดงออกทั้งหมด ต้องบอกว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่ชอบที่เป็นสีแดงเนาะเพราะรู้สึกว่ามันอาจจะดูเด่นเกินไปกับตัวรถที่เป็นโทนสีเข้มแบบนี้ค่ะพี่ แต่ถ้ารถที่เป็นสีขาวเนี่ยพอมันใส่สีแดงเข้าไปแล้วมันก็จะดูสวยเพิ่มมากขึ้นนะ เพราะมันจะตัดสีกันได้แบบสวยลงตัว แต่คันนี้เราแต่งแนวดุๆใช่ไหมพี่ ก็ตัดโทนสีดำทั้งหมด กาบประตูจะเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ แผ่นอะคริลิกไซส์เท่าเดิม แต่แค่ตัดในส่วนสีแดงออก แล้วก็ตัวกาบบันไดพี่ยังคงมีไฟทับทิมให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีการดัดแปลงหรือแก้ไขใดๆทั้งสิ้นตรงด้านนี้นะคะ เซตในส่วนของคิ้วล้อ CARTO เขาก็มีมาอยู่แล้วนะ เป็นโทนสีดำเงา ตัดรับกับตัวเบ้ามือมือจับที่ลูกค้าเลือกได้แบบลงตัวจริงๆค่ะ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเบ้ามือเนี่ยมีให้เลือกทั้งดำเงาดำด้านโครเมียมเคปล่าเลย อยากได้แบบไหนแจ้งกับบีมได้เลยค่ะ ตรงนี้ดูแลให้พิเศษนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันแบบไวๆกันนิดนึงนะคะ พอดีแสงเนี่ยใกล้จะหมดแล้วกลัวลูกค้าเนี่ยเห็นภาพไม่ชัดเจนนะคะ ในส่วนของเซตเต็มเนี่ยด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีเซตสปอยเลอร์คาดเอว กันรอยท้ายแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ข้อพิเศษของแบรนด์ CARTO พี่คือเขาสามารถเลือกได้เลย แล้วก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม ในส่วนของคาดเอวแล้วก็ตัวเซ็ตท่อด้านหลังค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยบางทีเขาอาจจะ fix เนาะพี่เนาะว่าถ้าเป็นรุ่นนี้จะต้องเป็นท่อกลมหรือท่อเหลี่ยมเท่านั้น แต่ถ้า CARTO เราเลือกได้เลย แต่เดี๋ยวบีมขอเริ่มที่ตัวสปอยเลอร์กันก่อนเนาะสปอยเลอร์ตรงนี้ด้านบนชัดเจนของ CARTO เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ขายดีไม่แพ้ฟรีฟอร์มเลยนะคะ เพราะไซส์พี่ดูเขาค่อนข้างที่จะเล็ก แล้วก็เว้าไฟเบรกดวงที่สามอย่างชัดเจนให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็ฝากเป็นทางเลือกด้วยนะคะ เพราะว่าราคาเขาก็ไม่ได้แรงค่ะ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาที่ตัวกลางกันบ้าง ในส่วนของคาดเอว คาดเอวเนี่ยเดี๋ยวบีมจะขึ้น insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยแตกต่างกันยังไง เป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะ เวลาที่เราอยากจะแต่งรถสักคันหนึ่งอะพี่เราเลือกที่เราชอบดีกว่า ถ้าลูกค้าบางท่านเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยคำว่า Employer ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีความหมายอะไร หมายถึงว่า สื่อไม่รู้ว่าเป็นของแบรนด์หรือว่าจะเป็นเขียนคำว่าอะไร ไม่ได้เหมือนรถบางแบรนด์นะพี่เนาะที่เขาจะเขียนด้านหลังเนี่ยเป็นรุ่นรุ่นนั้นเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นเขียนในส่วนของโลโก้ของแบรนด์เขานะคะ ก็สามารถเลือกเป็น วี หนึ่ง ได้ค่ะ เพราะว่า วี หนึ่ง เนี่ยเขาจะมีเขียนว่าคำว่า MU-X เป็นคาดเอวมีไฟเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ตรงนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคา ราคาเขาก็ไม่ได้แรงพี่ แล้วก็เลือกได้ด้วย ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วย ได้พิจารณาในส่วนของการเลือกใช้งานหรือความสวยงามที่เราชอบได้นะ โอเค ถัดมาที่กันรอยท้ายกัน กันรอยท้ายตรงนี้พี่พอมันไม่มีสีแดงเข้ามา มันก็ดูดุอีกแบบหนึ่งนะ คล้ายๆตัวมาซาโตะแล้วก็ฟรีฟอร์มเลยนะพี่ พอชิ้นงานเขาเนี่ยมันจะไม่เกินขอบมา พี่ลองสังเกตดูนะ ตรงเนี้ยเขาจะเป็นแผ่นที่วางด้านบน แต่ยังคงเป็นแผ่นอะคริลิกเหมือนเดิม แค่ตัดสีแดงทิ้ง แค่นั้นเองนะคะ พอดูด้านหลังเนี่ยแบบเนี้ยพี่มันก็ดูดุแล้วก็ลงตัวกับด้านท้ายของตัวรถดีพอสมควรเลยนะ ตรงนี้บีมชอบนะ เพราะว่าพอมันตัดแล้วอ่ะกับรถที่เป็นโทนสีเข้มๆอ่ะมันดูเข้ากันค่ะ มาที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังของ CARTO เนี่ยที่บีมชอบอีกแบรนด์หนึ่งคือหนึ่งเลย เขาจะเว้าในส่วนของเซ็นเซอร์ตรงนี้ จะไม่ได้ครอบเหมือนบางแบรนด์นะพี่ เพราะลูกค้าบางท่านเนี่ยกลัวว่าการใช้งานเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยจะมีปัญหา เนื่องจากพอเป็นรถที่เป็นไซส์ใหญ่พี่ การถอยรถเนี่ยเข้าซองก็แล้วแต่ หรือว่าการถอยรถที่เราจะจอดเทียบข้างแบบนี้ค่ะ อาจจะอันตรายเนาะ ไม่เหมือนรถไซส์เล็ก ตรงเนี้ยให้พี่มั่นใจได้เลยว่าเซ็นเซอร์ตัวของ step sensor หรือแม้กระทั่งเซ็นเซอร์ถอยต่างๆเนี่ยเขาแจ้งเตือนให้เราได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ เพราะเขาไม่ได้เว้าในส่วนของรูเซ็นเซอร์ แต่เขาเว้นช่องไปเลยพี่ตรงด้านนี้นะคะทำให้การใช้งานของเซ็นเซอร์มีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังค่ะ ก็อย่างที่พี่เห็นเลยว่าคันนี้ลูกค้าบีมเลือกเป็นท่อเหลี่ยมนะคะ ก็ท่อเหลี่ยมตรงนี้จะเป็นท่อคู่เหมือนกับทางท่อกลมเลยนะ ทั้งท่อกลมแล้วก็ท่อเหลี่ยมเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนเหมือนที่บีมบอกต้นคลิปเลยค่ะ เลือกในแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ชิ้นถัดมานะคะก็คือตัว scuff plate กันรอยค่ะพี่ scuff plate กันรอยเนี่ยเขาก็จะมีมาให้สี่ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแผ่นอะคริลิก แต่ว่าไม่สามารถตัดเป็นสีดำล้วนได้เหมือนตัวชิ้นงานอื่นนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ scuff plate ตรงนี้จะไม่เลยออกมาจากขอบประตูของตัวรถลูกค้านะคะ แล้วก็ช่วยกันริ้วรอยให้ทางรถเราได้มากขึ้นค่ะ เรามาที่ด้านในของตัวรถคันนี้กันนะคะสำหรับด้านในเนี่ยลูกค้าไม่ได้ตกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะพี่จะเป็น standard ของตัวรุ่น Elegant อยู่แล้วนะคะเพราะจริงๆแล้วตัวรุ่น Elegant นะพี่แทบใกล้เคียงกับตัวท็อปเลยนะในส่วนของตัวรุ่นนี้เบาะหนังเขามีมาแล้วฝาท้ายไฟฟ้ามีมาแล้วพี่แล้วก็รวมแม้กระทั่งตัวของเบาะไฟฟ้าด้วยเช่นกันของตัว Elegant เนี่ยเป็นหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้านะคะที่เหมาะสมแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะในส่วนของตัว Elegant เนี่ยเขาจะแตกต่างจากตัวเริ่มต้นเนี่ยตัว Active อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาท แต่ถ้าแตกต่างจากตัวท็อปเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งแส นหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะคร่าวๆในส่วนของตัวรุ่น แต่ถ้าถามว่าทุกอย่างเนี่ยใกล้เคียงกับตัวท็อปไหมแทบใกล้เคียงทั้งหมดเลยพี่ ในส่วนของจอเป็น เก้า นิ้วเหมือนกัน push start ก็มีมาแล้ว แอร์เป็นแบบเปียโนนะคะ เบาะไฟฟ้าก็มี แล้วที่สำคัญที่บีมอะค่ะเชียร์ลูกค้าซื้อตัว Elegant ถ้าเราอะไม่ได้ซีเรียสตัวระบบการใช้งานของ เอ ดี เอ เอส นะคะ บีมจะแนะนำเพราะว่าถุงลมนิรภัยพี่เขามี หก ใบเท่าตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างทุกอย่างช่วงล่างเดียวกันเลยค่ะปลั๊ก เอ ซี ตรงแถวกลางก็มีเหมือนกันพี่ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวรุ่น Elegant เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ในส่วนของการซื้อรถเนี่ยพี่ก็แล้วแต่การใช้งานเนาะว่าเราอยากจะได้แบบไหน ถ้าพี่สงสัยในการใช้งานหรือว่าอยากจะเปรียบเทียบจริงๆอะค่ะโทรมาสอบถามบีมได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีมช่วยประเมินให้แล้วก็ช่วยแจ้งนะ ในส่วนของฟังก์ชันที่เหมาะสมกับเรา จะได้ซื้อรถคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปที่ตัวพรมกันนะคะ ชิ้นสุดท้ายของรถคันนี้และก็คือตัวพรม หก ดี ตรงนี้เราก็มีเซตแถมให้นะคะ ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากจะได้เป็นสีอะไร คันนี้ลูกค้าบีมก็เลือกเป็นสีดำนะ เดินด้ายสีดำจะได้คุมโทน เป็นสายดุดุลุยๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับ MU-X Elegant รุ่นนี้รุ่นรองท็อปที่ต้องบอกว่าจัดโปรพิเศษให้จริงๆค่ะ ขอย้ำอีกทีนะพี่แต่งทุกอย่างแบบคันนี้เลย ใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ถ้ามีครอบครัวที่ใช้รถ Isuzu ไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาลุงหลานเหลนโหลน ใช้ได้หมดเลยนะคะ ลดเพิ่มเติมอีก สองหมื่น เท่ากับว่าเรารับรถอยู่แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะพี่ เป็นโปรพิเศษในช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับของบีมเนี่ยสามารถซื้อออนไลน์ได้ทุกจังหวัดเลยนะ ลูกค้าบีมคันนี้มาจากจังหวัดโคราชนะคะ ในส่วนของลูกค้าเนี่ยบีมขับไปส่งให้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลในส่วนของไฟแนนซ์เลยพี่ไฟแนนซ์เรามีบริการทุกจังหวัดให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของรูปอัปเดตบีมจะอัปเดตให้กับลูกค้าทั้งหมดนะ รวมทั้งขั้นตอนการแต่งการผ่านการอนุมัติไฟแนนซ์ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพี่ทุกอย่างเนี่ยเราแต่งให้กับลูกค้าแบบนี้ออกจากศูนย์เลยนะพี่ไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมขับไปร้านนู้นทีร้านนี้ทีนะคะ ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าซื้อออนไลน์กับทางบีมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือพี่ๆอยากจะไปเช็คในส่วนของเครดิตบีมก่อนก็ได้นะคะ ในเพจ Facebook ของบีมค่ะ ชื่อว่าบีมมี่อีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์นะคะ ในเพจของบีมจะมีรูปรถสวยๆแบบคันนี้รวมทั้งคันอื่นด้วยค่ะ ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกันนะ หรือโทรมาหาบีมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม เบอร์นี้จะเป็นไลน์ส่วนตัวของบีมนะคะ บีมจะตอบเองทุกคนเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับโปรพิเศษของตัวรุ่นอื่นในคลิปหน้านะคะ วันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนค่ะ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ